สวัสดีจ้าพี่น้อง มาทอดน่องไก่ ขึ้นทั้งเตียงก็ได้ มันสูง ทอดน่องไก่ กับทอดตับ เดี๋ยวสิพาไปเมือง ไปสิพาไป มึงไปมึง นี่พี่น้อง มันมีน่องไก่อยู่ประมาณสี่หาน่องนี่แหละ แล้วก็มันเหลือตับอยู่จักหน่อยก็เลยเอามาหมักทอด หมักน้องบีใส่รสดี ตำกระเทียมใส่นิดนึงรสดีแล้วก็ผงนัว ซีอิ๊วขาวน้ำตาลแค่นี้แหละพี่น้อง ทอดให้มันสุกๆบ่ทันได้สุกเด้ให้มันเหลืองๆผู้ได้แห้งสิสุก กับอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวสิพา ไปดู อืม เดี๋ยวน้องบีสิพาไปเมืองไปเมือง อ๋อ ขออภัยบ่ใส่เสียเพิ่นเพิ่งเลิกงานมา กลับมาเฮ็ดกับข้าว นี่ เดี๋ยวให้ถ่านมันกล้าก่อนพี่น้อง เป่าถ่านซะก่อน ดังถ่านกันพี่น้องให้มันติดถ่านซะก่อน เอาพัดลมเป่ามันก็แห้งได้แป๊บเดียว กะเฮาสิมาย่างไส้หมูพี่น้องโอ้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  นี่ไส้หมูที่เฮาหมักไว้แล้ว อืมเห็นปะ ใส่กระเทียมใส่พริกไทย แล้วก็จะมีผงนัวรสดีประมาณนี้ล่ะน้ำตาล ซีอิ๊วขาวประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่ หมักให้มันเข้าเนื้อเข้าเกียมันซะก่อน เฮาแห้งย่าง
ใส่ ให้ไม่รู้นะ
นะ ย่างเสร็จแล้วให้เอาไปส่ง
นั่นใส่ฟังเลย
แม่กับพ่ออยู่หน้า พอดีมื้อนี้วันอาทิตย์พ่อเด็กน้อยเพิ่นเลิกงานแต่เว้น ก็เลยได้มาย่างไส้หมู นี่ย่างไส้หมูไส้อ่อนพี่น้องหมดนี่แม่นได้เนาะแม่นบ่หมดไป
ใส่แก่นี่แล้ว
หมดแล้วถุงห้าสิบบาทนึงพี่น้องค่อย
ใส่แก่ใส่
แม่นใส่แก่บ่
ตอน
อ๋อน้องบีเข้าใจผิดใส่แก่ได้อพี่น้อง นี่เป็นถุงแม่ถุงละห้าสิบบาทได้หลายอยู่เด้ ก็พอดีกินสำหรับสามสี่คนนี่แหละ ซื้อมาถุงหนึ่งเมื่อเช้านี่ ไปตลาด เจ้าน้ำโชคเพิ่น ให้เพิ่นย่างสุกๆพุ่นล่ะโอ้ เมืองพัดลมน้องบีสู้ชีวิตคัก <laughs> หงายปะงางลงว่าสั่นเมื่อคืนตีสองออกมาส่องมึงก็บ่เห็นเด้ ก็นึกว่ามันรถล้มแย่งไฟมึงอยู่ก็เอ้านึกว่ามันมันอยู่ปกติ ไปแน่เพิ่นเฮ็ดทานก่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปมึง ทอดน่องไก่เฮาไว้ซะก่อน ทอดน่องไก่ให้ เด็กน้อยกับผู้เฒ่ากินซะก่อน ส่วนอันนี้สิสุกเดี๋ยวเพิ่นถาเอาไว้แน่นอนเนาะน้องบีก็แฮ่งสิเอาไปส่งพ่อกับแม่ นี่อืม โอ้แตกคู่เลยวังหันเนี่ย บ่ทันได้สุกเด้พี่น้องให้มันเหลืองๆคักๆพุ่นเด้ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่แป้งใส่หยังเด้อนี่น้องบีทอดธรรมดา มันเหลือเราทอดมื้อเช้าก็เลยเอามาทอดกินแลง จักสิเฮ็ดอิหยังกิน ก็เฮ็ดง่ายๆ เมนูง่ายๆ เออ น่องไก่ซัวมันสิสุกข้างในเด้มันต้องเหลืองๆคักๆ ทอดไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องกินกับข้าวเหนียวมื้อนี้น้องบีนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย นึ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วเด้ นึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนี่ ปั้น ตุ้ยเลยบัดนี้ กินกับทอดน่องไก่ กับทอดตับไก่ มีบักหุ่งอยู่เดี๋ยวน้องบีสิตำบักหุ่งจักหน่อยอยู่ดอก ที่มันยังให้แม่ฝานไว้ให้พอดีแต่วังเว้นน่ะล่ะ ก็เลยสิยังจักยุบหน่อยนึง กินกับตำบักหุ่ง ทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆพี่น้องเฮาใจร้อนก่อนไฟก็คือไหม้นะ เฮาต้องใจเย็นๆ อันนี้มันสุกน้องบีก็สิพาวตัวนี้ออกไปซะก่อน ตัวไหนมันสุกเฮาก็ตักออกไปซะก่อนมันตับมันสุกเร็วกว่าน่องอยู่แล้ว มีตับมี ไต ทอด เครื่องในร่วมมานะ ตอนแรกน้องบีว่าสิไว้อ้อมเลยโอ้ยมันบ่หลายเอามาทอดใส่กันโลดหั่นดอก อือ แตก ฮะ เออ น้ำมันมันกระเด็น กระเทียมนั่นนี่ เทียมมันสุกน้องบีเอาขวดออกมา บ่ได้เอาถิ่มเด้อพี่น้องกระเทียมเอามาไว้จะกิน มันสุกแล้วมันบ่เป็นหยัง อื้ออื้ออื้อแตกดีดีได้อันมันเครื่องในไก่แหมมันแตกแต่ว่าพวกอันน่องมันบ่ค่อยแตกดอกมันสิมักแตกนำเครื่องในไก่ ย่างไปเรื่อยๆโอ้ยอันทอดไปเรื่อยๆส่วนย่างเดี๋ยวเข้าไปเมือง โอ้แสดงว่าเอาลงไฟแล้วได้กลิ่นหอมแล้วพี่น้อง
กินใหม่
กินใหม่บ่ <laughs> อ๋อเพิ่นสิเอาขี้ถ่านไอ้ขี้เถ้ากบไฟเพราะว่าไฟมันแห้งเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุกแม่นบ่ ต้องใส่แบบขี้เถ้ากบ คันไฟมันแห้งเราต้องใส่ขี้เถ้ากบแล้วไฟมันอ่อนมันก็จะย่างพอดี อันนี้เราสิย่างออกไปให้พ่อก่อนเนาะ เราแฮ่งเอามาย่างกินอีกทีหลังพี่น้อง ย่างไปพ่ออยู่หน้าก่อนเดี๋ยวเราสิกินข้าวก่อนน่ะนะโทรบอกไว้แล้วล่ะ ย่างเหลืองๆพุ่นล่ะ อันนี้ย่างไส้แก่บ่แม่นไส้อ่อนไส้แก่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง มากินย่างใส่นำกันเด้อ ไปสำหรับมื้อนี้น้องบีลำลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเนาะคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้มากินย่างใส่กับทอดน่องไก่นำกัน บรรยากาศอึมครึมคือเก่า ฝุ่นแหลมาอยู่ทางหน้า เนาะ ไปก่อนมื้อนี้พี่น้องกราบสวัสดีจ้า